นี่ก็เป็นเช้าวันใหม่นะคะ เราตื่นนอนกันมาโอ้โหนี่ยังเมาขี้ตากันอยู่ <laughs> เราก็จะตื่นไปดูข้างนอกนะคะ ว่าเห็นเขาบอกว่ามันมีเก็บไข่ไก่ก็ดูน้องควายนะคะ ว่ามันอยู่ตรงไหน เดี๋ยวไปดูกันนะคะ เด็กๆก็เพิ่งตื่นกันปะ พร้อมผจญภัยไหมคะเด็กๆตอนเช้าก็ตอนนี้ก็ประมาณใกล้ๆ7 โมงนะคะ ไปทางโน้นเดี๋ยวเราจะเดินไปทางไหนดีไปสะพานไหม
เราด้วย
ไปเราจะไปข้ามสะพาน ค่ะไป เราต้องจับไปด้วย โอ้ย อันนี้น่าจะเป็นห้องเหมือนห้องสัตว์เลี้ยงเวลาใครมาสัมมนาอะไรอย่างนี้อันนี้เรากำลังจะเดินข้ามสะพานไปตรงนู้น
อันนี้ห้องน้ำใครอ่ะ
ห้องน้ำส่วนกลางลูกหนูเข้าได้ นี่เดี๋ยวเราเดินข้ามสะพานไปก่อนนะคะ ไป เดี๋ยวนะเดี๋ยวไหนมาจับอันนี้ ไป จับตรงนี้สิคะอ๋อ โอเค
แม่จับยัง
อ่ะใครจะถือใครจะถือ ถือเห็นทางด้วยนะ ถือสูงลูกถือสูง
ตอนนี้มาจากไหนเนี่ย
โอเค ว้าวสะพานนี้
เหมือนเดิมแหละ
อ่ะพูดด้วยตอนนี้เราข้ามสะพานอยู่
ตอนนี้ก็ใกล้ๆถึงนั่นน่ะมันไปตรงไหนก็ไม่รู้แหละ
น่าจะตรงนู้นนะแม่ว่าที่เลี้ยงสัตว์ น่าจะตรงนู้น
ตรงนู้นเหรอ
ค่ะ บ้านต้นไม้มีคนอยู่ไหมอ่ะ
น่าจะไม่มีเลยค่ะ
โอ้ตรงนี้แบบเป็นป่าเลยอ่ะ
พูดแล้วอากาศตอนนี้หนาวมาก
อากาศดีเนาะ
ค่ะ
อากาศดี
ตอนเช้าอากาศ
เป็นเห็นภูเขาตรงนู้นไกลๆ
แต่ตอนเที่ยงอากาศแบบร้อน
แต่ตอนเช้าอากาศดีมากแต่ตอนเที่ยงอ่ะ อากาศแบบร้อน คือภาคเหนือเป็นอย่างเงี้ยตอนเช้าหนาว
เห็นเป็ดด้วยเป็ดไม่ก็หาเนี่ย
อ๋อเห็นแล้วเห็นสัตว์แล้วนี่เราต้องลงทางนี้ เลี้ยวจับไม้ไกลๆจะได้เห็นวิว
แล้วก็ไม่เห็นเลย
เราต้องเดินหลังพี่เลียพี่อาเดินไปเลยลูก โอเคเราพูดไปด้วยสิคะว่าตอนนี้เราเห็นอะไรบ้าง เรากำลังเดินทางลงใช่ไหมคะ
เห็นเป็ดลงหรือหานนี่แหละ แต่ไอ้เห็นไก่แล้ว นู่นตรงนู้นอ่ะ
ไหนคะ
ตรงนู้น
อ๋อมีไก่อยู่ตรงอ๋อนั่นไงไก่อยู่ตรงนู้นนั่นแหละที่แม่เห็นที่เขา ลงในโพสต์อะเขาเข้าไปเล่นกับไก่ได้ เก็บไข่ แม่เห็นไก่โอ้ระวัง
เห็นไก่เป็น ขอเขาก่อนไหม
ไม่เราไม่ได้เข้าไปทำอะไร อันนี้ได้ แต่ไก่จะจิกเราไหมอะ
กลัวจิกไอ้
ไก่จะจิกเราไหมอะ
จิกแม่ค่ะ
อ๋อเป็นโรงเรือนน้องไก่นี่แหละตรงนี้แหละที่แม่เห็นในอ๋อจริงๆเราเดินมาจากบ้านเราตรงนี้ใกล้ๆไม่เป็นไรเราเดินอ้อม
โรงเรียน อ๋อ
ชมรีสอร์ทอ๋อตรงนี้มีคนอยู่เยอะเลย อ๋อนั่นไงบ้านเราอยู่ตรงนั้นเองใช่ไหม บ้านเราที่เปิดไฟ เดินออกมาตรงนี้
เอา
เราโอเค
โอ้ย
นี่เลยอ่ะเดี๋ยวหันหลังให้ท่านผู้ชมดูไปอาริยาเข้าไปไหมเดี๋ยวแม่ถ่ายให้นะคะ
เดี๋ยวเรื่องไก่
นี่เลยเราถึงโรงเรือนไก่แล้วค่ะ
บ้ากลัวไก่จิก
นี่ แต่เข้าทางไหนเข้าทางไหน เข้าทางไหนอ่ะเดี๋ยวนะ
เขาทำประตู
น้องไก่ นี่นะคะเราเจอน้องไก่แล้วค่ะ ฮัลโหลน้องไก่
โอเคออกไปหน่อย
กุ๊ก กุ๊ก หรือว่าพี่เขามาเก็บไข่ไก่ไปแล้วอ่ะ นี่นะคะ อ๋อเข้าทางนี้
ตัวเมีย
อ๋อนี่ไงมีไข่อยู่ในนี้ด้วย มีไข่อยู่ในนี้ด้วย
เห็นแต่ตัวเมียไม่มีตัวผู้เลย
น้องไก่ ยังไม่มีคนมาเก็บไข่ไก่เลย น้องคิดว่าเราจะมาให้อาหารมากกว่าแม่ว่า
นะ
ไก่มันร้องแบบนี้เหรอเนี่ย
เนี่ยเจ้าก็ ไก่ทั้งหมดมาอยู่ตรงนี้หมดเลยอ่ะมันไม่อยู่ตรงนู้นอ่ะ
มันคิดว่าเราจะมาให้อาหารหรือเปล่า
ก็
แม่ว่าปกติคนมาอุ้ยมันวิ่งมาทางนี้ด้วยวิ่งอย่างเร็วเลยอ่ะ มันวิ่งเร็วมากวิ่งอ้อมจากทางนู้นมาทางเนี้ย วิ่งไวมากอีหนู
กระโดดได้ด้วยอ่ะ
วิ่งไวมากเลยมีสีขาวด้วยอะเด็ก
ขาวมันเป็นตัวผู้
ๆมีสีขาว ตอนนี้เราเจอตัวอะไรคะเด็กๆ
เป็ดอะนั่นก็ไก่หนูมองไม่เห็นมันอยู่ไกลมาก
น้องทำอะไรกันอยู่เนี่ย
ใกล้ๆกว่านี้ใกล้ๆกว่านี้ใกล้กว่านี้
เป็ดเป็ด
ปากเหมือนไก่
เป็ดเป็ด อ่ะพี่ยาต้องเดินนำ ต้องเดินนำเลยค่ะถ้าเป็นคนไทย
มดกัด
เอามดกัดเอาไปบอกท่านผู้ชมที่โดนอะไรคะเมื่อกี้
มดกัด
มดกัดยาดาตรงไหนคะ
และยาดาก็บ่นตลอดทางตรงนี้
ตรงเอว
ตรงเท้า
ตรงเท้าด้วย มดแดง ในป่าก็จะมีมดแดงเด็กๆไปดูหน่อไม้กันไหม
โอ๊ยหน่อไม้
นี่ไงต้นไผ่แล้วมันจะมีหน่อไม้
แม่จ๋าแม่ตรวจขาหนูก่อน ขาหนูก่อนแล้วก็ตรวจที่เลย
ไม่มี อันนี้ก็เป็นบ้านต้นไม้นะคะ ตอนนี้เด็กๆก็กำลังเล่นน้ำกันอยู่นะคะ น้ำไม่ลึกค่ะเหมาะกับเด็กๆนะคะแต่ว่ามันจะมีหินซึ่งผู้ปกครองอาจจะต้องเทสเดินดูก่อนว่าตรงไหนที่มันลื่นอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็หาจุดที่เด็กๆเขาสามารถแบบยืนได้เดินได้
เนี่ยเป็นเล่นน้ำเยอะๆอีกแล้ว
ตรงไหนคะ
ตรงนี้น่าจะตรงนี้
ได้ค่ะตรงนู้นได้ค่ะไปค่ะระวังนะคะ ค่อยๆนะคะ
แล้วมาเล่นยังไงอ่ะ
นั่งลงก่อนแล้วค่อยๆกระดึบกระดึบไปอย่าเพิ่งเดินนั่นอะ
ไม่รู้
นั่งลงก่อนนั่งลงก่อน
ไม่เหรอ
ไหนคะ
ตรงนี้ไม่มีหิน
โอ้โห อ่ะนั่งลง
ตรงนี้ลึกอยู่นะ แม่มาลองทริปดูก่อน
ไม่ลึกมากหรอก
มาว่ามันลึกไหม
อ่ะเดี๋ยวแม่เทสให้แม่เทสให้
ตรงนี้
อ่ะเดี๋ยวแม่ test ก่อนอย่าเดียแป๊บนึงค่ะลูกค้า
ตรงนี้จ้ะ
ตรงไหน
ตรงนี้มันไม่มีหิน อยากรู้ว่ามันลึกแค่ไหน
แค่นี้เองเนี่ยพื้นอยู่นี่
ไหน
นั่งเล่นได้
แป๊บนึงนะคะ
จ้ะ
โอ้ถึงแล้ว เพื่อนเป็นเกงกระดานเลยอะ
ไม่เป็นไรเก่งเปียกแล้ว
เลอะด้วย
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวแม่จ๋าซักให้
กางเกงดำดิ
อ่ะ ตามสบายค่ะคุณ
ว้าย เอ๊ะตรงไหนอ่ะ
ก็เล่นตรงนั้นไงตรงนั้นก็ลึกดี
ขอดูตูดหน่อยนะขอดูตูดหน่อย เลอะเต็มเลย
ไม่เป็นไรค่ะ
แบบ ยา
หรือเราจะไปเล่นตรงโน้น
ตรงนู้น
ตรงไหนลูกชิงช้าอยู่นี่ค่ะ
เอาช้านี้ เอาช้านี้ เอาเขาตรงไหนอ่ะ
เขียนที่อันลูกทีละอันทีละอัน ค่ะตรงโอ้ยนั่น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 ระวังนะคะดีศีรษะไม่ฟาดนะคะ
ไม่ตรงไหน
ตรงนี้ก็ได้ค่ะตรงนี้ก็ได้ค่ะ
ตรงนี้ตรงนี้
ค่อยๆลูกค่อยๆนี่เรามีตัวอะไรอ่ะขวัญอันนี้เขาเรียกตัวอะไรอ่ะ
พ่อของเขาด้วยนะ
ขวัญอันนี้ตัวอะไรอ่ะแมลงปอเหรอ
ไม่รู้แมงอะไร
แมงมันเล่นน้ำตลอดเลยแมงเนี่ย
จราเดี๋ยวหนูเอา จราเดี๋ยวหนูเอาก้นไปจุ่มก่อนนะ
ไม่เป็นแล้วค่ะแม่จ๋า ว้าวเกือบแล้ว
ก่อไว้แน่นๆนะคะ
ว้าว หนาวเสียวอ่ะ หนาวเสียวอ่ะ
ก่อไว้แน่นๆนะคะ พอแล้วบอกนะคะ พอยังคะ
ยังค่ะ กลัวกับพัฒนาของพี่แจ๊ค
ลองเปิดดู ลองเปิด EP แกดูอะ
และนี่ก็อาหารเช้ามาแล้วค่ะทุกคนเขาจะเป็นเซตมานะคะ
มือแล้ว
ข้าวผัดนะคะแล้วก็
ยังไม่ทันได้กินเลย
ไข่กระทะนะคะโอ้โหมีไข่กระทะน่าทานมากเลยแล้วก็
ไม่ได้ไข่ต้มหนู
พี่ยามีข้าวต้มด้วยนะคะ
ยังไม่ได้เอามา
โอ้โห ให้เด็กทานอาหารก่อนนะคะ
ไม่ได้
ไหนคะ เอาส้อมสิลูกเอาส้อมช่วย
อร่อย แม่ลองชิมนะ
จ้ะ อร่อยมาก ทุกคนแล้วเมื่อกี้นั้นก็กินข้าวเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็กำลังจะเดินออกมา คือเราก็เดินออกมาเข้าห้องน้ำตรงข้างหลังอะทุกคนอยากให้ทุกคนดู <laughs> มันเป็นห้องน้ำที่แบบเรียนะของผู้ชายลูกผู้หญิงทางนี้ ก็คือมันเป็นห้องน้ำนี่นะ นี่คือเข้าห้องน้ำมาใช่ไหม แล้วก็มันก็จะเป็นกระจก คือเราก็เอาเข้าห้องน้ำปกติ แล้วเนี่ยก็หาทางเข้าห้องน้ำคือมันเป็นแบบเนี้ย มันเป็นแบบ มันห้องน้ำมันอยู่ตรงไหนหรอ
สามารถเห็นโจทย์เราได้เลย
ไม่เห็นไม่เห็นแม่ลองแล้ว นี่เราเข้ามาอย่างนี้ใช่ปะมันเป็นนี่ประตูห้องน้ำนะในห้องน้ำเนี่ยที่เราเข้าห้องน้ำอ่ะ เนี่ย
แต่เราไม่เห็นคนนะ
แล้วมันก็แบบเวลาเรา
มันมองไม่เห็น
อะไรอ่ะมันก็เห็นท้องฟ้า เห็นต้นไม้ข้างบนอย่างเงี้ยเนี่ยเราล็อกอย่างนี้อายาลองล็อก
มันมีคนมองก็มองไม่เห็นเพราะมันอยู่คนทาง
ใช่ถ้าคนมองข้างนอกอ่ะไม่เห็น
ล็อกไม่ได้
ล็อกอย่างนี้ใช่ปะเนี่ยมันก็ปิดล็อกอย่างเงี้ยปิดล็อกตรงนี้ใช่ไหมเป็นประตูเหล็กเป็นประตูเหล็กโล่งๆแล้วเราก็เข้าห้องน้ำตรงนี้
แล้วเหมือนโดนขัง
เราก็ห้องน้ำตรงนี้ใช่แล้วมันก็ แบบมันไม่มีประตูตรงนี้ไงเราก็เลยแบบเหมือนทรงแบบ
โอ๊ยเปิดไม่ได้
มันอย่างนี้ได้หรออะไรอย่างเงี้ยมันเป็นโค้งๆอย่างเงี้ย มันก็เก๋ๆดีเนาะ มันก็เป็นแบบเขาเรียกอะไรรีสอร์ทธรรมชาติใช่ไหม
แม่จ๋ากินหน่อย แม่จ๋ากินหน่อย
ไม่รีสอร์ทธรรมชาติปะ
อิ่มแล้ว
เปิดประตูพาทุกคนมาดูห้องน้ำแม่ตกใจมากเลยนะห้องน้ำตรงเนี้ยแม่งงมากเลยว่าเอ้ามันเป็นอย่างนี้เหรอคะพอเราก็เดินเข้ามาอะไรวะงงๆอ่ะแล้วก็ที่ล้างมือเขาอยู่ตรงนี้ ล้างมือก่อน
ห้องน้ำมันเหมือนมีกรงสัตว์อยู่ข้างในอ่ะ
ใช่เหมือนกรงสัตว์ ห้องน้ำเหมือนกรงสัตว์ใช่แบบทรงนี้ก็ธรรมชาติดีนะขวัญ ไม่แล้วนั้นเข้าห้องน้ำวันนั้นก็รู้สึกแบบเฮ้ย มันคนเห็นมั้ยมันไม่เห็นเนาะ
อู้นี่เห็นไหมมันหมุนด้วยนะเห็นไหม
มันหมุนด้วยเดี๋ยวพาไปดูเดินดูรอบๆเดี๋ยว มีความรากไม้ต้นไม้ใหญ่ตรงนี้ก็จะเยอะจ๋า อ๋อรากต้นไม้ค่ะ รากอากาศเขาเรียกรากอากาศ เดินออกมาจากข้างหลัง ช่วงนี้เขากำลังปรับปรุงเหมือนโซนจริงๆห้องอาหารนะมันอยู่ริมธรรมชาติตรงนี้แต่เขากำลังปรับปรุงอยู่เขาบอกว่าเสร็จประมาณเดือนหน้านะคะเรามาช่วงเขาปรับปรุงพอดีเราก็เลยได้เข้าไปห้องอาหารชั่วคราวมันอยู่เหมือนแบบในคาเฟ่เขาเลยประมาณนี้ อันนี้ก็จะมีจักรยานอันใหญ่
ไม่อยากใช้รองเท้า
ๆก็
ขอรองเท้า
ไม่เป็นไรค่ะ ก็จะมีสวนดอกไม้อยู่นิดนึงตรงนี้ แล้วก็เป็นทางเดินลงไปลำธารนะคะ ประมาณนี้ ก็ธรรมชาติดีนะคะเมื่อเช้านี้อาหารเขาก็คือเป็นเซตเยอะนะคะกินไม่หมดเลยไข่กระทะก็คือมาแบบเป็นเบิ้ลเบิ้ลไข่แฝดหมดเลย ก็แบบมีความทรง นี่ค่ะตรงนี้ก็จะมีความดอกไม้นะคะตรงนี้
หนูเริ่มอยากเล่นสระว่ายน้ำอย่างนี้แล้วอะ
จ๋า อยากเล่นสระว่ายน้ำอีกแล้วเห็นไหมต้องกลับไปเอาชูททั้งนั้นลงไปเล่นลำธารก่อนไหมคะที่รัก
ลำธาร
ลงไปเล่นลำธารก่อนไหมคะไหนบอก
แต่หนูก็อยากเล่นสระว่ายน้ำด้วยอ่ะ
อยากเล่นสระว่ายน้ำด้วย
ตอ นเมื่อวานมันมืด
อ๋อค่ะ ค่ะเนี่ยค่ะแล้วเป็นดอกไม้ตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราพาเดินลงไปลำธารตรงนู้น
ลำธารก่อน
ไปลำธารก่อน
ไม่ใช่เมื่อวานสระว่ายน้ำนี้มันน่ากลัวมากเพราะมันมืดเหมือนมีจระเข้เลย
อ๋อ อ๋อเหรอคะ มันจะมีจระเข้ในสระว่ายน้ำได้ไงคะ
นี่ค่ะ
อ๋อใช่เราต้องไปหาควายก่อน
ว่าควายอยู่ไหน
ทุกคนหนูเกือบลืมแล้วไหมล่ะลืมควายได้ไงพี่เขาสาโทรตามให้ควายมาหาเรา <laughs> ไป เดินไปดูควายกัน
ควาย
ควายไปไหนแล้ว
อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
ไปทางนี้ทางนี้พ่อบอกว่าไปทางนี้ เดี๋ยวให้ทุกคนพาเดินไปก็จะมีเสียงตรงนี้เขาจะมีแบบว่าความทำ แบบห้องอาหารที่อยู่ริมธรรมชาติคิดว่าน่าจะสวยนะคะเพราะว่าดูก่อนอันนี้ก่อนที่เขาจะรีโนเวทตรงนั้นนะก็สวยแล้วนะ
เสียงความธรรมชาติ
ที่จะทำ ตรงไหนคะ เดินผ่าน แล้วแม่ละแวกแมกไม้มานะคะ ทางลัดเขาก็จะมีทางเดินเชื่อมไปตลอดนะคะ feel เหมือนเดินป่า
นี่ไงควายอยู่นี่ไง
อุ้ยควาย ทุกคน เจอควายแล้วหลายตัวเลยมันจะขวิดไหมอ่ะ
นี่ไง นี่ห่านอยู่นี่
โอ้นี่ไงมีห่านมีอะไรมีตรงนี้ก็จะเป็นมุมถ่ายรูปอีกมุมหนึ่งนะคะ
ไม่เห็นมีควายตัวเลย
ตรงนี้ นู่นตรงนู้นค่ะที่รัก
ที่ไหนอ่ะ อยู่นี่เหรอควาย
นู่นเราเดินลงไปได้ด้วยนะ แต่ว่าควายจะขวิดเราไหมอ่ะกลัวอยู่นะ นี่สวยๆอยู่ด้วย
ไม่เสียงอยากลงไปอ่ะ
<laughs> อุ้ยเจอควายแล้วทุกคน เจอควายแล้วตรงนี้ก็เป็นมุมถ่ายรูปอีกมุมหนึ่งแบบนี้ กว้างๆมาเป็นหมู่คณะก็น่าจะสนุกนะ อุ้ยตรงนี้ลงเล่นน้ำได้ด้วยนี่
เล่นไม่ได้ตรงนี้
เหมือนมีเรือพายด้วยบ้ามีพายอ่ะไปหาเรือก่อนนะ
เดี๋ยวไม่มี
นี่ควายอยู่นี่ทุกคนคะเห็นควายไหมคะ
ควาย
ไหนควาย
จำ
ว้ายมีลูกควายด้วยน่ารักมากๆเลยทุก
ตัวหลัง
เห็นไหมคะ
ของเราเห็นแล้วค่ะ
ควายอยู่ตรงนู้นทุกคนคะ ควายมากินหญ้าเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะคะ ว้าวมีลูกควายด้วย ดูพ่อเดินลงไปแล้วตรงนี้ น้องควายมากินหญ้า น่ารักมากๆเลยก็มีความแบบธรรมชาตินะเอาจริงๆรีสอร์ทเนี้ย เหมาะแก่คนที่ชอบธรรมชาติเหมาะแก่การชาร์จแบต ใช้คำว่าเหมาะแก่การชาร์จแบตเนาะเราใช้ชีวิตในเมืองอะ มันเป็นความ slow life นะถ้าเกิดจะให้เทียบแบบ โรงแรม5ดาวอย่างเงี้ยความสะดวกสบายอะไรอย่างเงี้ย service อะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่าคน จะแบบมีพนักงานมาแบบดูแลตลอดเวลาอะไรเงี้ยอาจจะไม่มีโอ้ยดูสิมีคนไปเล่นกัน แต่ว่าที่เนี่ยคือพนักงานเขา service มานะ มีความเป็นกันเอง แต่ก็แบบไม่ได้เยอะอะไรขนาดนี้ แต่เขาก็แบบคุณหนูต้องการอะไรไหมคะอะไรเงี้ย เยอะน่ารักคือพนักงานนะ แต่ว่าก็ไม่ได้ คือถ้าเกิดจะไปเทียบความสะดวกสบายกับโรงแรม5ดาวอะไรเงี้ย มันไม่ใช่ feel แบบนั้นไง มันจะเป็นความแบบธรรมชาติมากกว่า ถ้าถามเนี่ยนะก็คือการที่เราแบบมาเที่ยวหลาย ๆ ที่ ชอบแบบนี้นะ ราคาก็คือไม่แพงแล้วก็คุ้มค่านะคะ ที่เด็กๆจะมาศึกษาธรรมชาติด้วย แล้วก็ มาดู อะไรต่างๆ แล้วนี่เขาไปร้องแข่งกับ ห่านนะคะ นี่ก็คือเป็นทรงนี้ เดินไปใกล้ได้เหรอคะเด็กๆ <laughs> เขาเหมือนเขาฟ้องอะไรกันไม่รู้อ่ะ อุ้ยนี่มีหมูด้วยหมู <laughs> หมู หมูอ้วนมากเลย ขี้หมู อุ้ยมีอีกแล้วนี่ น้องหมูออกมาเต็มเลย <laughs> น้องหมู น่ารักจังเลย อ่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะลงไป ชมธรรมชาตินะคะ ชมสัตว์นะคะ ข้างล่างนะคะ โอ้ที่นี่ก็พอมีสัตว์แล้วก็น่ารักดีนะ คือเมื่อวานนี้นั่นมาตอนเย็นใช่ไหมนั่นยังไม่ได้ลงไปดูสัตว์ก็พาเด็กๆไปเดินเล่นลำธาร ส่วนวันนี้ก็คือตื่นมาตอนเช้าใช่ไหมเดินไปดูไข่ แม่ไก่ไข่นะคะ แล้วก็ พาเด็กๆมาดูสัตว์ก็ถามพี่เขาอ๋อมีหมูแคระว้าวหมูร้อง เธอทักทายฉันอย่างนี้เหรอ อุ้ยกินอะไรอ่ะ เธอกินอะไรอ่ะ
กินต้นไม้ค่ะ
เธอกินอะไรอ่ะ
โอ้
มันอยากกินที่ยาดากินมั่งเลย มันกินต้นไม้ได้ด้วยเหรอ มันกินต้นไม้ได้ด้วย
อยากจับหางหมูอ่ะ
น้องหมู อ๋ออยู่ในเล้าหมูตรงนู้น น่ารักมากๆเลยลียายาดายิ้มหน่อยค่ะ ตัวเห็นตัวอะไรบ้างคะ เห็นตัวอะไรบ้างคะ
ควายเห็นหมูห่านเป็ด
นี่ไงควายให้น้ำแล้ว
จะไปหาควายด้วยยังเป็ดอยากไปหา
ควายมันมีเขานะลูก เดี๋ยวมันจะขวิดได้นะ
โอ้นี่
เออ ให้มัน
เห็นไหมเห็นไหม
อยู่ตามธรรมชาติมันดีกว่า เราดูห่างๆนะ
เห็นไหมเห็นไหมหนูควายมองอยู่เห็นไหมเกี่ยวมันเกี่ยวอะไรอยู่
ตัวนี้มันฟ้องอะไรไม่รู้อ่ะ น่ารักมากๆเลยทุกคน ก็จะมีความ
เอ้หนูเอ๊ะเห็นไหมเห็นไหมเดียควายน้ำเห็นไหม
ควายเราเห็นควายแบบริงไซมากเลยทุกคนค่ะนี่เลย
อุ้มอะไร
น้องควายอยู่ตรงนู้น เขาจะขวิดไอ้นี่ฉันไหมเสื้อฉันอะ นี่เธอตัวนี้เธอเป็นอะไรเหรอ เธอร้องตลอดเวลาเลยฮะ เธอเป็นอะไร เธอเป็นอะไร หืม
มันพูดมาก
มันพูดว่าอะไรลูก
ไม่รู้
สองตัวเนี้ยเป็นตัวท็อป
ไข่ ไข่อยู่
เขาเหรอ
นั่นไงไข่นั่นไง
อ๋อมันไข่มันมีไข่มันห่วงไข่มัน เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว แม่รู้แล้วทำไมมันร้อง มันคลอดไข่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันออกไข่ นะคือนางก็คือ ร้องเสียงดังมาก พาไปดูน้องควายมันคลอดไข่ออกมานี่ไงลูก
ท้องเหรอท้อง
มันออกไข่ นี่ก็คือน้องควาย น้องควายของเรานะคะ โอ้ก็ได้เห็นเหมือนความแบบ ธรรมชาติที่แท้จริง ตรงนี้ก็คือบ้านเหมือนกันปะ
บ้านเขาหมดเลย
อ๋อเป็นบ้านพักเหมือนกันแล้วแต่ว่าเราจะได้อยู่โซนไหน อันนี้ก็มีความแบบลงไปได้แต่น้ำแบบเป็นแบบธรรมชาติมากเลยนะน้ำแบบ เฮ้ยน้องควายเดินมาเดี๋ยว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  น้องควายจะเดินมาทางนี้เหรอ
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เด็กๆแม่ว่าขยับดีกว่ามูฟก่อน <laughs> แม่เสียว
ระวังนะใส่ไอ้ใส่เสื้อแดงระวังนะ
เออใช่ใช่มันไม่ชอบสีแดงลืม จริงหรือเปล่าขวัญแล้วมาถ่ายรูปก่อนรูปนึงกับน้องควายเดี๋ยวนะขอถ่ายธรรมชาติก่อน นี่คือ น้องเป็ด และนี่คือน้องหมูของเรานะคะ น้องหมูอูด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 มีหลายตัวเลย Natural Park Resort ตรงนู้นก็เป็นมุมแบบนั่งเล่นนั่งดู อันนี้ก็คือน้องที่น้องร้องเมื่อกี้น้องเขาออกไข่ตัวนู้นออกไข่แล้วเขาก็กกอยู่ ตัวนี้เหรอเป็นตัวผู้เหรอปกป้องเหรอหรือว่ายังไงหรือเป็นเพื่อนกันเราก็ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้คือน้องควายแล้วมีแบบเจ้าหน้าที่ของที่รีสอร์ทเขาดูแลอยู่ น้องควาย
เฮ้ยหัวเลย
โอ้วิ่งมา
เพื่อนโดนหัวเลย
พี่เขามาให้อาหาร ว้าว
เต็มหัวเลย
โอ้น้องหมูเต็มหัวเลย
น้ำจะมีไหม เดี๋ยว
ถ้าเห็นเป็ดจิกหัวมันน่ะ
เป็ดกินหัว คุณต้องเข้าไปอ่ะ โทษนะคะ
อันนี้
อ๋อนี่ประตูเหรอคะ โอเคค่ะ
เดี๋ยวเราเลยก่อนลูก
จะได้เข้าไปไหม
หนูกลัวตัวอะไรกัด
<laughs> เลียเข้าไปไหม <laughs> พี่เขามาให้อาหารพอดี อ๋อต้องมีนี้กันไว้เผื่อน้องหมูดันใช่ไหมคะ
มันดันออก หมูดัน
อ๋อน้องหมูดันได้
ตัวใหญ่
เออ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อ๋ออาหารแยกกัน หูมันกินแป๊บเดียวหมดเลยอ่ะ ดูดิ
ไอ้สองบุกอยู่นี่เรียกมาทีเนี่ย
อ๋อ
น้ำฉีด
หลบหน่อยลูก โหสุดยอดเลย กินเร็วมาก
ดูตัวมันสิ
โอ้
อ้วนอ้วน
ย
เนี่ยตัวแม่เนี่ยตัวเอ้ยผัวกับเมียเนี่ย
อ๋อ น่ารักจังเลย ยาดาเห็นไหมเนี่ยหนูกินข้าวแบบหมูเนี่ยจะได้อ้วนๆแบบหมูเห็นไหม ก็คืออาหารเดียวกันเลยใช่ไหมคะพี่ ข้าวอ๋อน้องเป็ดก็กินข้าว
เอาหมูตัวนั้นมันหมดนี้หมดแล้วไปกินนู่นต่อ
เออใช่
ตัวใหญ่นี่คือตัวเมียตัว
อืม
ของผมนี่คือตัวผู้
อ๋อเราก็สามารถเอาข้าวที่แบบเรากินเหลืออะไรเงี้ยมาให้ใช่ไหมคะโอ้ดีดีดี
ข้าวที่ลูกค้าเหลือก็เทให้เขาก็ได้
อ๋อ
แต่ว่าไม่ต้องมีพริกนะเพราะพริกเขาจะ
อ๋อกินไม่ได้
กินแล้วเผ็ด เนี่ย
โอ้โห อุ้ยน้องมาแล้วจะดา
เอออะไรเนี่ยหมดแล้ว
หมดแล้วมาขอมาขอ
หัวเปิดมันอยู่นี่นะ ไปล้างให้ไป
ดันแล้วดันแล้วดันแล้ว
ไป เดี๋ยวพี่นกไปล้างให้ไปไป เร็วอุดอุด ปอปอมันเร็ว
ผู้หญิงผู้ชายผู้หญิง
นี่กินหนักกิโลเนี่ยขวัญว่า50ถึงไหม
ผู้ชายผู้ชาย
หรอเป็นร้อยหรอ
เกิน50 โล
ร้อยร้อย
100 โลเลยเหรอ
เพราะว่าหนักอยู่นะ
หนักอยู่เนาะ ขวาซ้าย
นี่คือเด็กในเมืองนะครับเด็กในเมือง
ซ้ายขวาซ้าย
มาเที่ยวทีก็ลำบากจะขนาดนี้
ซ้ายขวาซ้ายเอ้า ไปนี่นี่นี่ อ๋อใช่ใช่มีหนามนึง มีหนามมีหนามโอเค ระวังนะมันหักนะเหยียบตรงนี้
เฮ้ยอย่าลงไปอย่าลงไป
มันตกได้ หันหน้าไปหาพ่อ บ๊ายบาย เอาพ่อถ่ายรูป
วรสิกอะ ไม่ตัวสกปรกอะ
<laughs> น้องควายดูน้องควายขึ้นมาจากน้ำแล้วนะมีตะไคร่ด้วย น้องควายไอ้ตัวนั้นร้องอีกแล้วไอ้ตัวนั้นร้องอีกแล้ว เมื่อกี้เราไปดูสัตว์มาค่ะทุกคนก็เห็นตัวควายตัวหมูตัวเป็ดตัวไก่นะคะแล้วก็เดินลงมาเล่นน้ำที่ลำธารนะคะ โอ้ค่ะค่ะค่ะ มาค่ะมาค่ะ ตรงนี้นะคะก็
จะไปแล้วนะไอ้นายสาม
อ่ะมา
แม่ตัง
เด็กๆก็มาเล่นน้ำนะคะน้ำตรงนี้
จะสาดน้ำให้มัน
กำลังดีค่ะมันก็คือไหลมาแล้วตรงนี้มันก็แบบไหล เร็วๆรู้สึกไงกันบ้างคะเด็กๆ
เย็นมากเลยค่ะแม่ขอจับแม่หน่อยจับแม่หน่อย
โอ้ย เดี๋ยวนะคะ
จับแม่ก่อน
จับแม่ก่อนจับแม่ก่อน
อยากเล่นสไลเดอร์
สไลเดอร์อะไรสไลเดอร์หินเนาะ
ค่ะ
ระวังนะ มีเหรอ เล่นน้ำอีกแล้วค่ะ
มีแต่คนเขาไม่เล่นกัน
แล้วก็จะมีความแบบเขาก็จะทำเป็นแบบอันนี้ค่ะให้เรานั่งสบายๆ นั่งแบบเอาเท้าจุ่มน้ำสบายๆแบบนี้นะคะ บรรยากาศก็คือเป็นธรรมชาติ สบายมาก เป็นต้นไม้ใหญ่แล้วก็มีลมพัดตลอด เนี่ยค่ะเสียงลม เหมาะแก่ความ slow life มากเลยแต่ว่ามีเขาปรับปรุงห้องอาหารนิดนึงนะคะวันที่แนนมาก็เลยมีเสียงนิดนึงเด็กๆจ๋าฮัลโหลหน่อยลูก ฮัลโหล ชอบไหมคะ
มันตอนนี้น้ำไหลทั้งตัวเลย
โอ้ตอนนี้น้ำไหลทั้งตัวเลยไหนจะถ่ายยาดาก่อนนะ
เอาผมเปียกเลยได้ไหมคะ
ไหนคะ ได้ค่ะ
โอ้ยขอโทษด้วย
โอ้โหโอ้โหนอนสปา
โอ้จะไหลจะไหลไหล ไหลแล้ว
นอนสปานอนสปา
โอ้
โอ้โห
น้ำเข้าหู โอ้สบายมากเลย
โอ้สบายมากเลย
ไม่มันมีเก้าอี้ให้นั่งด้วยนะ
เหรอคะมีเก้าอี้ด้วยเหรอคะ
เก้าอี้หิน
เก้าอี้หิน ไหลไหลไหล ไหลไหลไหลเหรอคะ
น้ำเข้าหูแล้ว
น้ำเข้าหูย้ายน้ำเข้าหูนะคะที่รัก เป็นน้ำไหลตรงนี้ก็ดูสบายนะคะสบายดี
สบายมาก
สบายไหมคะ
สบายมากเลยค่ะ
กว่าจะได้แต่ละรูปนะฉันบอกเลยนะ เนี่ยยอดคนดู5 คน 10 คนเนี่ยเสี่ยงชีวิต
ไม่เอาเข็มจุก
ได้แล้วจ้ะพอแล้วจ้ะ
อืมนะ
รูปนี้ด้วยค่ะ
โหค่ะแม่จ๋าแม่ดูนี่จ๋า
หา
ความ
ระวังลื่นนะคะ ค่ะทุกคนแล้วนี่นะคะก็เป็นทั้งหมดนะคะของ Natural de วังทองนะคะพิษณุโลกนะคะเป็นรีสอร์ทธรรมชาตินะคะ ก็ถ้าเกิดถามความประทับใจนะคะชอบที่นี่นะคะเพราะว่ารู้สึกว่าเหมือนเป็นการพักผ่อนนะคะได้ชาร์จแบตอย่างเต็มที่เลยค่ะตอนนี้ลมพัดเย็นๆสบายนะคะช่วงประมาณ 10:30 นะคะเดี๋ยวให้เด็กๆนะคะได้เล่นน้ำ กับธรรมชาติอีกสักแป๊บหนึ่งนะคะนั้นก็จะกลับแล้วค่ะสำหรับห้องที่แนนพักนะคะสรุปอีกครั้งหนึ่งก็คือเป็นห้องของทรงนอร์ดิกนะคะเป็นห้องที่เขาทำใหม่นะคะคืนละ 1,600 บาทค่ะแต่ว่าคุณตามาด้วยนะคะนั้นก็เสริมเตียงให้คุณตานะคะเพิ่มอีก600 บาทนะคะราคานี้นะคะรวมแล้วก็คือ3ท่านนะคะ 2,200 บาทนะคะ รวมอาหารเช้าด้วย จริงๆที่นี่นะคะเขามีที่พักหลายแบบมากๆเลยนะคะ ให้เพื่อนๆไปลองเลือกดูกันได้นะคะ มีทั้งเป็นบ้านเคบินบ้านบนต้นไม้นะคะ หรือจะเป็นพูลวิลล่า หรือว่าจะมากันกี่ท่านกี่คนนะคะ มีได้หมดเลยนะคะ แล้วก็บรรยากาศคือชิลๆนะคะ เป็นแบบว่าฟินๆนะคะสำหรับใครที่อยากจะมาชาร์จแบตนะคะ ที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งที่นะคะที่น่ามากันเลยนะคะ อาหารเช้าเมื่อเช้าก็อร่อยค่ะ แล้วก็อาหารเย็นที่เขามีเมื่อคืนก็อร่อยนะคะ เราสามารถสั่งแล้วเขาก็จะทำมาให้นะคะ บรรยากาศฟินๆชิลๆอย่างนี้นะคะ อยู่ที่พิษณุโลกค่ะสำหรับวันนี้นะคะเนยต้องขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวไปเล่นน้ำกับลูกๆก่อนนะคะ เด็กๆบ๊ายบายก่อนลูก บ๊ายบาย สวัสดีค่ะก่อนเร็ว สวัสดีค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่แนนกับลียายาดาด้วยนะคะ